การเลือกซื้อและการทดสอบโซดาไฟเกล็ดแบบง่าย สวัสดีครับ วันนี้เรามีวิธีการเลือกซื้อโซดาไฟมาฝากกันครับ สำหรับท่านที่ต้องการใช้โซดาไฟมาใช้งานสามารถใช้วิธีการดังนี้หรือพิจารณาเพื่อมาเลือกซื้อโซดาไฟได้ วิธีการเลือกซื้อหรือการตรวจสอบโซดาไฟเบื้องต้น หนึ่ง การสังเกตุด้วยตา การสังเกตลักษณะทางกายภาพโซดาไฟเกล็ดเมื่อมองด้วยตาเปล่า จะต้องเป็นเกล็ดแข็ง ไม่จับตัวเป็นก้อน มีสีขาว ไม่มีสิ่งปลอมปน ไม่มีน้ำหรือหยดน้ำ ไม่มีความชื้น สอง เมื่อนำไปละลายในน้ำโซดาไฟจะเกิดความร้อน ต้องมีควันขึ้นมาจะได้น้ำละลายที่ใสไม่ขุ่น สาม ควรมีใบรับรองจากผู้ผลิตเช่นเอกสารการทดสอบหรือใบ ซี โอ เอ Certificate of Analysis ซึ่งผู้ผลิตทุกเจ้า จะมีการทดสอบและออกใบรับรอง ซี โอ เอ อยู่แล้ว
สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์นี้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท ห้าสี่สาม ยู เอ ยู เอช ดี